เปิดบ้านหลังใหม่ เบลล่า หนีกรุงเทพ ใช้ชีวิตต่างจังหวัด นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก เบลล่าและเวียร์ คู่รักต่างช่องที่ใครๆ ก็ต่างจับตามอง ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนก็มีแต่คนสนใจ ล่าสุดสาวเบลล่าได้พาหนุ่มเวียร์ไปทำบุญบ้านสวน พร้อมกับครอบครัว บรรยากาศอบอุ่นมาก บ้านที่เบลล่าซื้อไว้ ก็เอาไว้ไปพักผ่อนกับครอบครัว โดยส่วนตัวสาวเบลล่าก็เป็นคนที่ชอบในธรรมชาติอยู่แล้ว ที่เลือกบ้านที่นี่ก็เพราะอยู่ใกล้ป่าใกล้เขา บรรยากาศระแวกบ้านสงบ ร่มรื่นน่าอยู่มาก และตัวบ้านก็หรูน่าอยู่มากๆอีกด้วย และก็สะดวกสบายด้วย เพราะเวลาครอบครัวมาเที่ยว ไม่ต้องไปอยู่โรงแรม สาวเบลล่าบอกว่า ตั้งแต่ซื้อมายังไม่มีโอกาสได้ทำบุญบ้านเลย พอมีโอกาสก็เลยต้องรีบมาทำ แต่มาทำบุญบ้านทั้งที จะขาดหวานใจอย่างหนุ่มเวียร์ได้ยังไงกันล่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะไปไหนก็จะมีหนุ่มเวียร์ตามติดตลอด เป็นสัญญาณที่ดีว่าทั้งคู่ยังคงรักกันดี น่ารักกันขนาดนี้ จะไม่ให้คนอื่นอิจฉาได้ยังไง ด้านหนุ่มเวียร์ก็ออกมาพูดว่า ช่วงนี้ก็ไปอยู่กับครอบครัวเบลล่าบ่อยๆ รู้สึกโชคดีที่ทุกคนในบ้านเอ็นดูเรา รักเราเหมือนลูกคนหนึ่ง และแม่ของเราก็เอ็นดูเบลล่าเช่นกัน ตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นหนุ่มเวียร์ออกหน้าจอบ่อยนัก ช่วงนี้ก็อินกับการปลูกต้นไม้ แต่ก็ยังมีภารกิจร้านอาหารที่ร่วมหุ้นกับเพื่อนอีกมากมาย หนุ่มเวียร์มากความสามารถจริงๆ แต่สำหรับสาวเบลล่านั้น ยังมีงานละครออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งละครและซีรีส์ รวมถึงงานโฆษณาอีกด้วย ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของสาวเบลล่าด้วยนะคะ